ที่เห็นลองดูโดยในด้านหลังก็จะมีหลายๆท่านคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ คือสิ่งที่ปักหลักโดยสภาพด้านหน้า
เขาเหมือนวิดีโอคอลสักอย่างหนึ่งอะ เห็นคนลุมกันน่าจะไม่รู้ว่าทักษิณแบบถึงหรือยัง ไม่น่าจะใช่นะกำลังดูอยู่
ก็มีการพูดกันคุยกับครอบครัวของคุณทักษิณ
คุณผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะคะทีมข่าวเราอยู่ที่บริเวณหน้าเอ็มเจเอสนะคะที่เป็นอาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคล
ในบางจังหวะนะครับ นี่ฮะ
ซึ่งลักษณะด้านหน้าเนี่ยค่ะเหมือนลักษณะมีใครบางคนนะคะกำลังวิดีโอคอลมา
ภาพปรากฏเนี่ยคุณทักษิณขึ้นเครื่องที่ สิงคโปร์ตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเศษ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่าน
หามวลชนที่อยู่บริเวณด้านหน้าทางออกนะคะที่ มีรายงานว่าคุณทักษิณจะต้องเดินมาที่บริเวณจุดนี้นะคะ
เมื่อสักครู่ผมตรวจเช็คไปที่แกนนำบางท่าน
ก็เรียกได้ว่า
ก็นำแอปพลิเคชันการตรวจจับสัญญาณของ
ตื่นเต้นกันมากพอสมควรค่ะหลังจากที่
เครื่องบินเที่ยวบินของคุณทักษิณมาให้ได้เห็นกัน
มีรายงานว่า เกือบจะ
ใกล้เคียงแล้วนะครับ
อีกประมาณสิบห้านาทีก็จะเก้าโมง
แล้วก็ น่าจะตรงเวลาประมาณตอนช่วงเก้า
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ คุณทักษิณได้ทวิตเตอร์นะคะบอกว่าเก้าโมงเนี่ยขอจะขอใช้เวลา
ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์น ที่จะเดินทางมาถึง ไม่เลทไปกว่านั้น
ขอใช้ลมหายใจเดียวกันกับประชาชนคนไทยนะคะก็คือเหมือนกับว่าเหยียบประเทศไทยแล้วนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือรออยู่นะคะว่าจะเดินทางมาถึงประมาณกี่โมง
ด้านหลัง มีแกนนำบางท่านที่ออกมาบ้าง
เราก็ไลฟ์สดให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศคร่าวๆไปก่อนนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย
คุณเผ่าภูมินะครับที่เดินไกลๆสูทสีเทานะ
คนค่อนข้างเยอะแล้วก็สัญญาณค่อนข้างสะดุดเล็กน้อยนะคะแต่ว่าเราก็จะไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะคะ
คุณเผ่าภูมิ ภาพคุณเผ่าภูมิแถลง ข้องกับนโยบายเรื่อง
ใครที่กำลังรับชมอยู่นะคะก็สามารถ ส่งดาวมาเป็นกำลังใจ support พวกเราได้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังรออยู่นะคะเนื่องจากว่า
สิ่งที่น่าสนใจผมมีโอกาสสำรวจแล้วก็พูดคุย
อยู่ใกล้กับสนามบินนะคะก็อาจจะทำให้สัญญาณไม่ค่อยเสถียรเล็กน้อยนะคะ
เออ ผมคุยกับคุณวิชัยโชคดี เป็นอดีตผู้ช่วยมหาดไทย
แต่ตอนนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามวลชนก็ตั้งกล้องรออยู่นะคะ
แล้วก็มาถือแกนนำกลุ่มเสื้อแดง ก็บอกตรงกันนะครับว่า
มีทั้งที่เป็นแขก
เท่าที่มีโอกาส
วี ไอ พีที่รู้จักกับทางคุณทักษิณเป็นการส่วนตัวนะคะ
พูดคุยกับแกนนำคนเสื้อแดงหรือคนเสื้อแดงหลายๆท่านก็ดู
มีสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยอ่าขออภัยค่ะสมาชิกของพรรคเพื่อไทยแล้วก็
เห็นด้วย และก็ไม่เห็นด้วย กับการจับขั้วทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้
มีสมาชิกของ อ่าพรรคชาติไทยพัฒนาก็เดินทางมาเหมือนกันนะคะ
คุณประชาเนี่ย
ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่ามีใครบ้างที่
บอกนะครับว่า ส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่า ลือเลือดเหมือนกัน
เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
อาจจะเป็นสิ่ง ใจบ้างอาจจะรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่ตรงใจบ้าง
เดี๋ยวเราจะ ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกรอบนึงแล้วก็แขก วี ไอ พี ต่างๆที่รู้จักเป็นการส่วนตัว ก็จะพบปะกันตรงนี้จากนั้นเองค่ะบรรยากาศด้านหลังเราจะให้คุณผู้ชมเห็นนะคะก็เป็นส่วนของ ด้านมวลชนคนเสื้อแดงนะคะที่มารอคุณทักษิณตั้งแต่บางส่วนเนี่ยก็มาตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะคะแม้ว่าฝนจะตกก็มารอกันแล้วก็ตอนเช้าประมาณเช้ามืดเนี่ยก็มีบางส่วนที่นั่งรถบัสลงรถบัสมาเพื่อที่จะจับจองพื้นที่ในการมาต้อนรับคุณทักษิณหลังจากที่ไม่ได้กลับประเทศไทยมานานถึง สิบเจ็ด ปีนะคะก็มาพร้อมกับรถเครื่องเสียงนะคะมาพร้อมกับป้ายที่เขียนว่าต้อนรับนายกในดวง แล้วก็มีรูปของคุณทักษิณมากมายเลย ตอนนี้ก็รอ กำหนดการอยู่นะคะว่าจะเดินทางมาถึงประมาณกี่โมง
เห็นไหม
ไม่รู้ว่าเห็นแบบ เห็นอยู่ว่ามี
เมื่อกี้เขาวิดีโอคอลคุยกับทักษิณเหรอ
วิดีโอคอลคุยกับใครสักคนหนึ่งแต่เขาบอกว่าเป็นแบบเป็นเป็นการน่าจะอยู่ข้างในอาจจะเป็นญาติหรืออะไรอย่างเงี้ย
สักคน อยู่ใน อ๋ออยู่ในตัวอาคาร
จะขยับขึ้นเรื่อยๆนะคุณนพ ลงยังถึงยัง
แปดนาที
ตอนนี้นะคะจะเห็นว่า มี เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้อารักขาความปลอดภัย เพื่อจัดระเบียบ ความปลอดภัยหลังจากที่มีกระแสว่าตอนนี้คุณทักษิณอาจจะใกล้ที่จะเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้วนะคะ อันนี้ทุกคนก็กำลังรอดูวินาทีประวัติศาสตร์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทักษิณเคยก่อนที่จะเกิดรัฐประหารนะคะก็มีช่วงหนึ่งที่คุณทักษิณเนี่ยไม่สามารถกลับมาที่ประเทศไทยได้ก็ต้องอยู่ที่ต่างประเทศหลายปีประมาณแบบเกือบสองปีได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ย ก็มีโอกาสได้กลับมาที่ประเทศไทยก็เป็นภาพที่ก้มกราบแผ่นดินที่สุวรรณภูมินะคะก็จะเป็นภาพไวรัลที่เรา ทั่ว จนถึงทุกวันนี้เลยแล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับแล้วก็จะปรากฏตัวให้เห็นหรือไม่อย่างไรแต่ว่าที่เราสังเกตเห็นได้ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความเคลื่อนไหวนะคะกำลังเหมือนกำลังเดินเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสารส่วนบุคคล ก็จะเป็นผู้การสองนะคะที่ดูแลความปลอดภัยตรงนี้ก็จะสังเกตว่าเริ่มมีความเคลื่อนไหวต่างๆแล้วนะคะ เมื่อทางเจ้าหน้าที่เริ่มขยับขยายเริ่มขยับเข้าไปด้านในนักโทษหรือว่าเวลาผู้ต้องหาที่มีคดีติดตัวจำเป็นต้องเข้าไปในเรือนจำเนี่ยก็จะมีการกักโรคก่อนก็คือกักประมาณสิบวันหลังจากนั้นเองช่วงเวลานั้นเนี่ยก็คือจะห้ามงดญาติเข้าเยี่ยมนะคะห้าวันแรกเนี่ยห้ามเข้าเยี่ยมแล้วก็ห้าวันหลังเนี่ยก็สามารถเข้าเยี่ยมทางออนไลน์ได้ก็คือสามารถวิดีโอคอลคุยกันได้นะคะ โดยสาเหตุหลักที่ มีกระแสข่าวว่าทำไมคุณทักษิณถึงเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะคะก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คุณทักษิณเคยบอกว่าอยากจะกลับมาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอายุประมาณเจ็ดสิบสี่แล้วก็ถือว่าเป็นอายุเยอะมากพอสมควรแล้วคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็มีน้องด้วยนะคะก็อยากจะกลับมาเลี้ยงดูหลานอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ตัดสินใจกลับมา ขณะเดียวกันความหลักๆนะคะที่คุณยิ่งลักษณ์ได้โพสต์ทางเพจของเธอนะคะแล้วก็ ลงรูปลงคลิปวิดีโอที่มีการกอดกับพี่ชายตอนที่ส่งขึ้นเครื่องด้วยนะคะ โดยรายงานข่าวว่าประมาณสิบคนด้วยกันนะคะที่อยู่บนเครื่องบินกับคุณทักษิณซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยก็จะมีคุณโอ๊คนะคะที่เป็นลูกชายแล้วก็มีคุณหญิงพจมานที่เป็นอดีตภรรยานะคะแล้วก็มีทนายความแล้วก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกรวมๆแล้วเนี่ยประมาณสิบคนนะคะที่อยู่ด้วยแล้วก็คาดว่าหลังจากที่ลงมาที่ เอ็ม เจ็ต แล้วนะคะ